ความเดิมตอนที่แล้ว
สั่นไปสั่นมาดึงนะผมดึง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 เออ โอเคปล่อยได้ปล่อยโอเค เดี๋ยวให้ตอง <laughs> อะไรวะเนี้ย
และเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป
จากหน้าเริ่มเกมธรรมดามีปรับ resolution ปรับทุกอย่างให้แบบว่าขยายได้ซูมออกได้ ซูมออกได้เนี่ยนะใช่เหรอปรับซ้ายขวาได้เดี๋ยวนะ <laughs> มันแปลกๆนะครับผมแต่ผมปรับได้อิสระกว่าที่เคยเป็นนะครับผม ได้ข่าวจะปรับให้เป็น Max โอเค Quality เหมือนเดิมอ่ะแล้วก็เข้าเกมไปนะโอเคไม่จำเป็นต้องแบบว่านี่ไง <laughs> ต้องไปอยู่หน้าจอปกตินะผมหามุมมองอื่นแทนมุมตรงข้ามกันเพื่อที่จะหาอะไรใหม่เล่นนั่นเองนะครับผมมานี่ ยังเจ๋งนะก็โอเคเอานะครับที่ผมกล่าวเพราะผม newzkung นะวันนี้อยู่เกม yandere Simulator Demo Press Enter นะครับผมใหม่เราจะ <laughs> ตีลังกากลับด้านไปแล้วทำไมตัว Demo กับ Press Enter มาถึง ตรงข้ามเห็นแต่ว่าฝั่งตัว Yandere Simulator ไม่เห็นวะแปลว่ามันไอ้รูปภาพ พี เอ็น จี มันจะไม่เห็นตรงข้ามนะผมเห็นฝั่งเดียวแต่ตัวไอ้ที่เป็นตัวอักษรน่ะจะเห็นสองฝั่งเลยนะวันนี้ก็จะเป็นตัวโค้ดของมันเองนะผมที่น่าสนใจมากอันนี้เป็น mod ที่ทำโดยน้อง Pronthep นะครับผมน้องคนที่เคยทำ mod หลายตัวให้ผมได้ลองเล่นเช่น mod บินก่อนนั้นเนี่ยด้วยสมัยก่อนนะผมหลายอันเยอะเลยนะผมน้องเสนอตัวเองด้วยตอนที่ผมไปคอมเมนต์ในคลิปคลิปหนึ่งของต่างชาตินะผมน้องเห็นแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวทำให้อะไรอย่างนี้เองนะผมก็ขอบคุณมากที่น้องรู้ใจเหลือเกินนั่นเองแล้วสมัยจะมาดูได้ทุกอย่างนะผมตอนนี้เนี่ยเนี่ยวันจันทร์จังทำอะไรกันแน่บ้างนะครับผมอืมจุดไหนละก็คืออันนี้นั่นเองอ๋อ วันนี้ผมจะมาทำการ hack map ดูนะว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างในตัว demo นี้แล้วกันนะครับผมที่เราบินดูได้ในฉาก cutscene หรือฉากต่างๆที่เผื่อมีอะไรสักเก็ตอย่างเงี้ยใต้เนี้ยมีปะมีปะอะไรความลับที่อยู่ในนี้ไม่มีนะครับผมที่นี่มันเป็นแบบว่าพื้นที่โรงเรียนปกติไปดูสิเป็นฉากเริ่มน่าจะไม่ใช่นะน่าจะเป็นแบบว่ากรอบพื้นที่ใหม่ใช่ไหมนี่ไง <laughs> ข้างนอกข้างเป็นแค่ ความเขียวขจีนั่นเองนะครับผมอุ้ยเอาเป็นญาติเหรอตอนแรกผมนึกว่ามันเป็นไอ้ชั้นข้างล่างอ๋อไม่ใช่เป็นชั้นข้างบนนะผมเป็นโรงเรียนใต้ดินนั่นเองนะผมโรงเรียนใต้ดินเลยโอ้ คือแบบ Minecraft อะไรเงี้ยเดินเดินมาอยู่เจอโรงเรียนปุ๊บจะเอ๋ว้าวน่าสนใจเดี๋ยวผมจะลอง enter นะโอเคแล้วก็ให้มันเข้าไปเนี่ยโอเคทำไมมันแยกหน้า อ๋อคือมันไอตัวเมนูมันจะขึ้นอยู่ทางขวาด้วยแล้วก็อยู่ในตรงตัวเลนนี้ด้วยอ๋อถือว่าเรากด New Game มันก็จะแบบมุมกล้องเปลี่ยนมานี่ไง อ๋อเนี่ยอยู่ตรงนี้แทนโอเคก็น่าสนใจอยู่นะครับผมผมจะเอา save file สองก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะเล่น cutscene ตอนท้ายใหม่เลยแล้วก็ดู cutscene ตอนท้ายใหม่ด้วยรวมถึงโอเนี่ยอันนี้ก็เป็นหน้าจออ่าวันที่นะผมซึ่งชมพูหายไปด้วยนั่นเองเหลือเป็นตัวเลขขึ้นมาเนี่ยนะผมกลับด้านกันได้แล้วเป็นฟอนต์ใช่ไหม <laughs> เกี่ยวปะวะ ไม่น่าฟอนต์ทุกอย่างนะผมเอาว่ามันก็กลับด้านได้ก็โอเคแหละนะผมบินดูทุกอย่างตอนนี้นะผมใครอยากรู้ว่าเกมนี้ลึกๆแล้วมันมีอะไรบ้างอ่ะก็มาดูคลิปผมได้เองนะผมอันนี้เป็นการเจาะลึกอย่างเต็มที่ทุกอย่างที่เราเจอได้เองนะผมในเกมนี้ โอเคฉากรุ่นพี่อันนี้นะผมโอเคก็เป็นตัวละครยันจังนั่นเองนะผมที่อุ้ย
You're safe now.
ทำไมยันจังโป๊เดี๋ยวนะเดี๋ยวมันไงยันจังโป๊ดีว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว what ไปใช่อุ้ยตัวละครซ้อนกันนี่คืออะไรอุ้ย what เมื่อกี้ยันจังโป๊นะ อ่า
Congratulations on eliminating.
คือการเอาฉากตรงไอ้ศาลเจ้ารุ่นพี่มาใช้แหละนะผมแล้วก็เปิดเปิดทิ้งไว้มีมือถือตรงนี้เพิ่มอีกเครื่องหนึ่งก็เครื่องเด้งออกมาที่หน้าจอนั่นเองนะครับผมส่วนข้างนอกบ้านเราจะเป็นในคล้ายพื้นที่กว้างใหญ่ของท้องฟ้านั่นเองนะครับผมก็คือออกไปมันไม่มีเลยเลย <laughs> โล่งโอเคโปร่งสบายอุ้ยข้างล่างอ๋อห้องใต้ดินใช่ผมว่าน่าใช่นะผมนี่เป็นห้องใต้ดินข้างล่างซึ่งก็เชื่อมต่อกันนี่ไงใช่นะผมอาจจะอุ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอซานะก็โอ้โหโคตรน่ากลัว อ๋อไอฉาก cutscene ที่เราเห็นโอซานะโดนจับตอนไอ ไอบีเทบีเฟนนี่คืออยู่ตรงนี้อ๋อ อยู่ใต้เราตลอดเลยเหรอเนี่ยพระเจ้าแล้วเรื่องมันมืดอ่ะไม่มีไฟแล้วผมแล้วแบบว่า เห็นโอซานะภาพเนี่ยไม่เห็นหัว โอ้น่ากลัวว่ะผมหนีดีกว่าโอเคสรุปคือ cutscene ของฉากนี้ก็ใช้ด้วยกันนั่นเองนะผมที่เดียวกันเลยโอเค อันนี้เราเข้า cutscene อาไมกับรุ่นพี่มานะผมเพราะว่าเราโ
Eliminate her.
หลด ending เก่าแต่เดี๋ยวเราจะไปแก้ตรงนี้ทีนึงนะผมแต่ที่โอเคแต่ว่าไปหน้าเครดิตก็มีใช่ไหมก็น่าจะบินดูได้นะผมเนี่ยบินดูได้หมดเลยครับผมโอเคว่าแต่ละหน้าเป็นไงบ้างส่วนตัวสอนไม่ได้อุ้ยมีซากุระล่งโรยด้วยโอเคโอเคโอเคตัวสอนไม่ได้ว่า
He just doesn't know.
อยู่ข้างล่างเรื่อยๆนะผมมันงอกมาเองตรงนี้นะครับผมนั่นเองจุดเริ่มต้นและจุดหายอ๋อก็ดูน่าสนใจดีนะครับผมเดี๋ยวเราข้ามไปแล้วกันนะตรงนี้ไม่น่ามีอะไรพิเศษนะครับผม ก็จะมีฉากเออใช่ต่อไปเนี่ยอู้ฉากอันนี้นะของของผอนะครับผม ก็คือตรงนี้ เห็นผอชัดนะแต่ว่าตัวเกมเขาเอาให้เบลอๆอ๋อ นี่ไงเขาให้เห็นแต่ข้างข้างหน้าไงนี่ไงเขาข้อความเหมือนจะค่อยๆลอยมาใช่ไหม อืมเนี่ยค่อยๆลอยมาจากผอข้างล่างพื้นนี่ก็ล่องหนได้โอเคโอเคโอเคข้างบนมีอะไรปะข้างบนไม่มีอะไรนะเป็นห้องเฉยๆที่ประหยัดพื้นที่การใช้งานนั่นเองนะครับผม โอเคตัวละครหน้านิ่งพริบตานิดหน่อยนะแล้วก็มีข้อมูลบนจอคอมพิวเตอร์ที่เป็นไอ้โค้ดตัวละครนะผมมิโดริกุลินเขียวเด่นมาก <laughs> ไอ้โค้ดตัวละครแหละว่าแต่ละตัวละครอยู่ตรงไหนบ้างนั่นเองนะผมใน ไอ้ตัวเขาเรียกอะไรนะเป็นตัว Excel นะครับผมนั่นแหละนะอันนี้มีอะไรปะ อ่านไม่ออกนะครับผม ลอยมาทะลุไปแล้วผมเรียบร้อยฟอนต์หายไปแล้วนะครับผมตัวอักษรอยู่ตรงนี้นะผมเนี่ย
Hello.
ทะลุไปใต้โต๊ะไอ้รอยนะครับผม ตรงนี้มีโอเคดาบโอเคโลโก้ขึ้นมาดาบหายด้วยนะเฮ้ยดาบหายด้วยเหรอ อู้ มันจะประหยัดงบไปเฉยเลยผมมาแล้วเนี่ยดำๆปิดจอไม่ให้เราเห็น <laughs> ขวางทางไว้ด้วยเอออย่างนี้นั่นเองนะครับผมโอเค โอเคแล้วก็ข้างทางสุดท้ายก็คืออันนี้นั่นเองนะโอเคก็คือฉากชมพูเป็นแบบฉากที่อยู่ตำแหน่งเราแน่นอนแล้วก็ตัวละครเราจะเนี่ยจะมีข้อความขึ้นมาตอนที่เราบินดูทุกอย่างได้อ่ะเราบินกันนะผมบินหนีไปเพื่อดูโมเดลชัดเจนนั่นเองนะของแต่ละตัวละครอ่าอันนี้คืออาไมแน่นอนเราไม่เห็นชัดเจนขนาดนี้เพราะเรามุมกล้องมันแบบดูยากกว่านี้ไงอันนี้คือมุมที่แท้ทรูนะผมที่มองแล้วชัดเจนกว่านี้และสวยกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมโอสลักก็ประมาณนี้นะครับผมอืมมุมใกล้ๆอ่าไม่เจอกันนานขอดูหนังสือหน่อยนะครับผมหนังสืออู้นี่คือข้อความแบบภาษาอะไรไม่รู้นี่เองนะผมว้าว <laughs> ส่งใกล้ๆได้นะครับผมแล้วก็นี่มีสัวใจมากมายที่เหลืออยู่เอาโมเดลที่เคยเห็นจากในเอ cutscene ตัว เหมือนจะเป็นตัวอย่างอะนะผมที่ผมเคยเห็นมันจะมีพวกภาพนี้ขึ้นมานิดหน่อยนะผมตอนท่าทางตัวละครตามนี้นั่นเองนะครับผม ให้ดูทั่วๆแนวเสื้อผ้าแนวหน้าตาแล้วก็แนว character ใกล้ๆนั่นเองนะครับผมที่ตอนแรกดูไม่ได้อันนี้เป็นโครง official นะครับผมที่ โครงจริงๆที่อาจจะไปใช้แหละนะผมหลักๆของตัวละครแต่ละตัวนั่นเองนะครับผม อันนี้ของอาจารย์ก็โอเคมีไฟด้วย <laughs> ก็คือให้อาจารย์ไม่ไม่เหมือนใครแหละครับผมก็เสื้อผ้าเปิดอก <laughs> เป็นแบบผ่ากลางก็ว่าไปนะผมแล้วก็มีนี้โอโซโรใช่ไหม โอเคมีผ้าพันแผลที่ขาด้วยอืม รายละเอียดเยอะอยู่นะผมสีหน้ามีกากบาทที่หน้าด้วยนะผมแล้วก็น้องสาวรุ่นพี่นะครับผมสดใสร่าเริง ขา <laughs> พับมาด้วยชัดเจนนั่นเองนะครับผมแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นตัวนี้นะครับผม เซโกะซึ่งที่แขนแดงๆนั่นคืออะไรวะ <laughs> มัดสีแดงบางอย่างไว้นะผมคืออะไรอะปกติมันมันคือ อ๋อเป็นคล้ายๆโบเฉยมั้ยผมว่ามัดกับไอตัวถุงมือยาวในหนมถุงน่องมือใช่ไหม <laughs> เนี่ยข้างล่างก็มีนะผมเหมือนเขาใช้โมเดลเดียวกับขาปะเนี่ย <laughs> ใช่ไหม มันเป็นโบขาแต่มันเป็นโบมือด้วยโอเคก็นั่นแหละตามนั้นนะครับผมแล้วก็มาดูใกล้ๆอันใหม่ของตัวนี้ได้นะผมตัว ยันจังเวอร์ชันใหม่โอเคผมมองใกล้ก็ถือว่าไม่ไม่ได้แยกมากเท่าไหร่ปะอันเก่ามันดูมันดูเป็นแบบว่าโมเดลฟรีไงอันนี้เป็นโมเดลว่าปรับปรุงใหม่แล้วขนตาก็อืมแต่ดูสมจริงกว่าเดิมมากขึ้นแล้วมันดูแปลกๆนิดนึงแหละ <laughs> นะครับผมหน้าตาจะแบบว่าประหลาดนิดนึงก็ว่าไปโอเคแล้วก็อาวุธพวกนี้ก็จะเคยหมดแล้วเนาะพวกนี้ก็เป็นอันที่ อีสเด็ก บ้างอันที่อยู่ในห้อง พิเศษพิเศษบ้างแน่นอนมันจะเป็นอันที่เราเคยเห็นหมดแล้วแล้วก็ตรงนี้มีต้นไม้แบบเวอร์ชันใหม่ที่เขาภูมิใจเสนอ <laughs> อันแรกที่ผมเห็นในเกมอะไรที่แบบเปลี่ยนแปลงไปนะคือนี่แหละนะผมต้นไม้เด่นๆต้น cherry tree หลังโรงเรียนแล้วก็เออใช่นี่ไม่เห็นด้านหน้าชัดเจนปะใช่ไหม อันนี้คนที่ถือไวน์คือคนที่เป็นคนไอคนลูกนะผมคนที่สองอ่ะคนที่เป็น พ่อของเซโกะผู้หญิงนั่นเองนะครับผมคนพ่อแล้วก็ไม่ใช่คนปู่อ่ะปู่คนก่อตั้งนะครับผมนั่นเองนี่เห็นหน้าใกล้แล้วอืมโอเคแล้วก็พ่อแม่ของยันจังนะผมระยะใกล้ๆใช่พ่อด้วยวะเรื่องนี้มันยันจังเวอร์ชันผู้ชายวะพอดูใกล้ๆแล้วผมรู้สึกว่าจะไม่ใช่พ่อเพราะว่าหน้าตาดูแบบว่าหวานไปหน่อยน่าจะเป็นยันจังเวอร์ชันผู้ชายปะส่วนนั้นขวาชัดเจนว่าเป็นคุณแม่ของยันจังนั่นเองนะครับผมที่บิ๊กเบิ้ม happy เมื่อมีผัวแล้วค่ะอะไรก็ว่าไปนั่นเองนะครับผมวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรแหละนะครับผมเอาว่าเดี๋ยวเรากลับไปแล้วไปดูฉากอื่นเพิ่มเติมนะครับผมผมจำไม่ได้ผมเคยบินดู intro มานะเดี๋ยวผมขอลองดูสักครู่นะครับผมเพื่อความชัวร์ทางนี้ก็โอเคบินดูได้นะผมนี่เป็นเป็นรุ่นพี่ที่เดินอยู่ตรงทางเดินโอเคก็คืออันนี้เดินเดินจริงปะเนี่ยมี info club info club info ชมรมคือ info club อ๋อเพิ่งรู้อู้ไม่เคยสังเกตเลยเนี่ยมันเคยเห็นป้ายปะตัวไปมุมกล้องอาจจะไม่เคยเห็นนะซ้ำใช่ไหมมุมกล้องนี่ไงอ๋อเห็นแต่คำว่าคลับอ๋อก็เห็นนะไกลๆเห็นคำว่า four อ๋อมันไกลๆเลยมันไกลมากๆนะผมจะเห็นนิดนึงอ่ะอ๋อเป็นห้องที่เคลื่อนเองคือตัวละครไม่ไปไหนนะตัวละครนิ่งไงตัวละครนิ่งแต่ทำท่าเหมือนท่าเดินแต่ที่เลื่อนจริงคือเลื่อนอาคารอ๋อโอเคอ๋อพอกด คิว เนี่ยกด คิว แล้วมันจะไอตัวเมื่อกี้ขวาไปทางซ้ายให้แจ้งว่าเรื่องเพศหญิงไม่มีนั่นเองนะว้าวเฮ้ยเจ๋งเจ๋งอยู่โอเคแล้วก็เปลี่ยนตัวละครก็คือเปลี่ยนสีผิวนี้ได้คือก็ปกติแหละคือมันไม่ไม่น่ามีแบบว่าโมเดลลับใช่ไหมแบบว่าแอบซ่อนอยู่ อะไรอย่างนี้ตรงนี้ไม่มีนะโอเคโอเคไปต่อไหมได้ครับแล้วก็โอ้ไม้ใกล้นี่ไงยันจังมาใกล้ทันทีที่แบบว่าจะเป็นเสื้อผ้าให้ยันจังต่ออ๋อโอเคนี่ไงเปลี่ยนเสื้อผ้าได้ <laughs> นั่นเองนะครับผมอันนี้ก็ cutscene โอเค cutscene น่าสนใจมากนี่อุ้ยมันมันมีอีกแล้วเนี่ยไม่ต้องเปลือยได้แก
Something is wrong. Remember,
ขออนุญาตข้ามฉากเมื่อกี้ไปนิด นึงนะผม
I've always felt
<laughs> อันนี้ขาวแล้วโอเคดูขาวยังพอดูได้นะครับผมหัวใจเป็นนี่ไง
empty, incomplete.
มีลางๆล่างๆโอ
Like a part of me is
้
missing.
บางอย่างหายไปในตัวฉัน
This hollow feeling has dominated my life.
ชีวิตของฉันมัน ขาดซึ่งโอเคเคลื่อนไหวได้
I've never been able to feel anything else.
ด้วยนะมันไหลได้ตัวสอนไหลผ่านขาเมื่อกี้ไปแล้วผมโอ เค
My world has always been cold,
อื มใช้ได้ได้มุมกล้องอื่นก็น่าสนใจนะผมว่าเพียงแต่มันติดเรทแบบว่ามีเสื้อผ้าเยอะเกินไป
dark, silent. My mother was exactly like me when she was a child.
อัน นี้โอเค ตั้งแต่เด็กอันนี้คือ คุณนี่แม่โอเคนี่รุ่นแม่นะโอเคนี่พ่อ
But when she met my father, everything changed for her.
ชัดเจนแล้วพ่อหล่อกว่าเยอะโอ เคไหมรูปหน้า <laughs> หวานและหล่อไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี้เมื่อกี้
He brought warmth and color and life into her world.
มันน่าจะยันจังเวอร์ชันผู้ชายเลยครับผมโอเค
He made her
อื มพ่อกับแม่รักกันอย่างงี้ใต้ต้นซากุระร่วงโรยก็ว่าไป
complete. She told me that one day
โอเคแล้วก็อั
I'd meet someone special,
นนี้เป็น คุณแม่กับเราน้อง
just like she did. Someone who would cure me,
อ่าโอเคตัวเล็กๆนะผมดูสิเฮ้ยเพิ่งเห็นแต่
fix me,
ตาครั้งแรกอะแบบตา
save me.
โห
I've spent my entire life waiting for that day,
เพิ่งเคยเห็นเลยอะ คือเคยเห็นมุมกล้องไงมันไม่
dreaming of the moment when I'd meet the person who would complete one day.
ชัดเจนนะผมนี่ก็มอง อื ม แล้ววันหนึ่งที่ผม <laughs> นี่ไงชนกับรุ่นพี่โอเคตกใจรุ่นพี่เสื้อขาวประเด็นคือตรงนี้มันยืนแล้วยืนแล้วโอเคมันเป็นทางตันสี่สี่มิตินะผม
I found him.
โอเค ฉันเจอเขาแล้วสดใส เป่าฟองเป่าฟองเป่าฟอง ฟองกระจายทั่ว
When I met him,
ในมุมนี้นะผมสี่เหลี่ยมเนี่ย ไว้แต่แล้ว
he is my escape from the cold,
โอ เคมีโค้งนิดหน่อยสุภาพ
gray, empty world I've been trapped in.
โบกมือด้วย แล้วก็เดินจากไปนะผม
For him.
โอเค ห้องเปื้อน เลือดที่ตีลังกากลับด้านนะผม
I won't let anyone come between us.
ก็มุมแปลกดี
I don't care what I have to do.
<laughs> โอ เค ก็คือ อ๋อ นี่เป็นแก๊งเนี่ยไอ้พวก แก๊งสี
I don't care who I have to hurt.
โอเคหัวสีมี อ่าหัวฟ้า
I don't care whose blood
หัวโอ้โห เหลืองเนี่ยไอ้พวกสีสีได้นะผม
I have to spill.
แล้วก็ มีเวอร์ชันเก่าซากิด้วยเองนะผม
I won't let anyone take him from me.
ใ ช่ปะเวอร์ชันเก่าเลยผมมา มันตี ลังกากลับด้านมันดูยากนะผมตอนนี้
Nothing else matters.
<laughs> มีหัวม่วงนะเมื่อกี้
No one
โอเค โอเค โอเค
else matters.
หัวแดง หัวเขียวแล้วก็
He will
เห็นหัวลอยๆอยู่ของนั่นด้วยของโอสลานี่นะผม
be mine.
โอเค เป็นการบินดูรายละเอียดปลีกย่อยที่น่าสนใจนะครับผม โอเคกับ intro นะครับผม โอเค เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้าหลักนะผมตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเนาะ เพราะเป็นพื้นที่ห้องของเรา แล้วก็ข้างนอกน่าจะเป็นอวกาศกว้างใหญ่ที่เราเคยดูแน่ข้างล่างก็นี่ไง ห้องใต้ดินข้างล่างก็ที่เราเคยลงไปแล้วเจอโอสนาอยู่ปะเนี่ย ห้องใต้ดินโอเคสว่างนะผม สว่างแล้ว โอสนาไม่อยู่นะผมรอบนี้ โอเคไป งั้นเราก็ไปที่เมืองอาเมืองอีกทีนึงนะผม บินดูในเมืองอีกรอบหนึ่งนะผมที่เราเคยบินด้วย mod คนคนนี้แหละ เขาก็ให้เราบินอีกทีหนึ่งด้วยปุ่มง่ายกว่าเดิมนั่นเองนะผม มา เอฟ ห้า อ่า อุ้ย แล้วทำไมร้าน convenience shop มันมันมันโผล่ตรงนี้ <laughs> What the แกทำไมแกเศร้าหน่อยเลิกเราไม่ได้เข้าร้านเลยแก เนี่ยถ้าเกิดร้านปั๊บจะเปลี่ยนเป็นเมนูอื่นปะนี่ไงเมนูขึ้นมานะครับผม เนี่ยตัวละครเราอยู่ข้างๆได้โอเคไหมแหมสามารถส่งโมเดลตัวละครแบบว่าหลายๆมุมได้ถึงแม้มันจะมีมุมเดียวก็ตามนะผมนั่นเองนะ <laughs> แปลกดีร้านขนมกับอาไมก็ยังอยู่ดีนะครับผม แต่โมเดลอาไมคนนี้เหมือนแม่โอเคน่าจะเป็นคุณแม่จริงแหละเทียบกับโมเดลอาไมของเวอร์ชันตอนท้ายคนละคนชัดเจนแน่นะผมแปลว่าอันนี้เป็นคุณแม่ของอาไมนะผมอ่าโอเคแล้วผมจะลองดูไอ้ฉากฆ่าตัวตายทีนึงนะว่าเป็นยังไงกันแน่นะผมไอ้ตรง suicide อ่ะเราก็คือกดลงมาตรงนี้ลงมาเนี่ยกดเร็วที่ลงมานะโอเค ลงไปแบบง่ายๆนะผมอ่ะประมาณนี้เรามาดูมุมกล้องอื่นตอนที่เป็นฉากฆ่าตัวตายของโอซานเองนะว่าจะมีกันแน่ จะมีแค่ขาหรือเปล่าแน่นะผมโอเคด้วยที่น่าสนใจ ตรงนี้บินดูไม่ได้เหรอบินดูหมดนี้ไม่ได้ด้วยอะไรวะโอเคเนี่ยอุ้ยนี่ได้โอเคโอเคห้องนี้ได้นั่นไงมีใครข้างล่างเนี่ยอุ้ยเข้าเหรอเฮ้ยเร็วจะมาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เห็นเลยอ่ะมาถึงเร็วเกินแต่ว่าไปผมลืมดูฉากเริ่มต้นเนี่ยตอนที่แบบว่ากลายเป็นถือมีดแทนโอเคก็คือเปื้อนเลือดแล้วก็มีโอสนานอนอยู่ตรงนี้โอเค <laughs> ก็วันนี้เมื่อกี้ fail นะผมเลยต้องมาเริ่มใหม่โอเคเริ่มใหม่ก็ได้ครับผมก็เลยดูฉากนี้เพิ่มให้เลย <laughs> และกันนะครับผม โอเค ตีลังกาเหรอโอเคโอเคถ้าเราตีลังกากลับด้านอ่ะมาแล้วก็นี่ผมมีเชือกด้วยว่ะ ผมเห็นเชือกด้วย โอเคโอเคเมื่อกี้เห็นโอซาแล้วเดี๋ยวนะมันมืดอ่ะไวจังวะเริ่มที่ใช้ skill ไปแล้วมันจะว่าตำแหน่งมุมกล้องจะแบบว่าไม่รู้ตรงไหนกันแน่ไงเราเลยต้องรีบหารีบมองหันอ่ะแล้วตีลังกากลับด้านเลยเมื่อกี้ด้วยแบบว่า โอเคนี่ไงโอเคอ๋ออยู่อ๋อนี่หน้าห้องนี่ว่ะโอเคโอเคหน้าห้องแล้ว โอ้ อุ้ยนี่ไง โอเคอุ้ยเอาเปื้ออุ้ย what what เมื่อกี้ผมเห็นโอสนับอีกคนนึงก็เปลือยเด้อ ได้ข่าวตอนเริ่มต้นยันจังก็เปลือยตรงนี้นะตอนในฉากนั้นน่ะ เวท what ทุกคนเปลือยหมดเลยนี่คืออะไร โอเคมาเดี๋ยวเราลองดูไปบินดูบ้าน stalker นะว่ามีอะไรน่าสนใจที่บ้าน stalker บ้านดีกว่านะผมแต่พระจันทร์เลยก็ได้ผมว่านะพระจันทร์ฉากแรกอะโอเคนี่ไงพระจันทร์เอ่อโอเคโอตัวละครเอาไกลโมเดลอย่างนี้เนี่ยนี่ไงอ๋อยันจังจะปีนเนี่ยฉากปีนโอ้ อย่างเท่ ข้างหลังจะมีเนี่ย background แผ่นป้ายนี่นะผมโอเคแผ่นป้ายกันไว้ตอนท้ายอ่าให้เราไม่เห็นไกลๆเห็นแค่นี้ก็ว่าไปนะผมแล้วก็รถยนต์ก็มีแบบโอ้โอเคที่บ้านหลังอื่นแล้วบ้านหลังนี้หรูมากนะผมแบบว่าใหญ่แล้วก็โต ดูแบบทางเข้ามีแบบหลังคากันฝนด้วยโอ้ แต่ประเด็นคือหน้าบ้านคันอื่นเขามีแบบว่าจอดรถอย่างเงี้ยมีรถยนต์มากมายจอดหน้าบ้านได้นี่คือไม่มีที่จอดรถนี่นะผมแบบว่าเป็นแบบบ้านปิดไปเลย นั่นเองนะครับผมหรูไม่ใช่รถนั่นเองก็ว่าไปแล้วก็มีโรงระเบียงด้วยโอเคเพิ่งเคยเห็นรายละเอียดข้างบนนะเนี่ยว่ามีอะไรบ้างแบบหน้าตรงหน้าต่างแล้วก็ไอ้รูช่องนี้คือแบบให้เข้าบินได้เองนะโอเคแล้วก็เนี่ยอ๋อดูห้องนี้ได้โอเคโอเคโอเค ว่ามีอะไรบ้างนี่ห้องอ่าคนพี่แม่ก็คนน้องเนี่ยนะผมอืมหน้าเหมือนโอสดามกันนะก็ไปนี่ได้ข่าวจะนอนแล้วเนี่ย แต่งหน้าโคตรจัดอ่ะแล้วก็มีถุงขนมที่ว่าเอาไว้เหยียบแบบชิปุ เหยียบได้ยินเสียงแบบตกใจแล้วก็มีห้องอีกห้องนึงนะโอเคเป็นห้องว่างเปล่าข้างหลังโอ้ บ้านกว้างนี่ห้องลูกสาวนี่คือโคตรกว้างอ่ะ เตียงใหญ่แถมมีโต๊ะเครื่องแป้งแถมไอ้ที่ใหญ่กว่านี้คือไอเนี่ยห้องอีกห้องนึงข้างหลังนี่นะผมห้องอย่างใหญ่ ห้องอื่นก็เป็นห้องแบบว่าห้องว่างๆนี่นะผมที่ไม่มีอะไรทั้งสิ้นตูก็เชื่อมถึงกันได้อ๋อ คือบ้านใหญ่จริงๆครับผมบ้านใหญ่มากนึกภาพเป็นแบบห้องพ่อห้องแม่แหละนะผมข้างบนนี้อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปก็คือเนี่ยมีห้องเยอะเลยที่แตกแหงไม่ได้ในบ้านหลังนี้นั่นเองนะผมแต่ไม่ได้ใช้ <laughs> เนี่ยเป็นห้องแบบมีห้องจริงหมดเลยนะทุกอันที่เป็นจุดพวกนี้นะผมที่เราบินดูได้ก็เจ๋งดีโอเค เนี่ยรูปพงรูปภาพนะผมอะไรมากมายนี่คืออะไร คนโดดน้ำเหรอใครโดดน้ำเนี่ยยันจังวะเนี่ยโดดจากเอเหมือนโรงเรียนเราด้วยผมว่านะผมคล้ายๆกันขนมปัง <laughs> กับเนยแล้วก็อะไรสักอย่างหนึ่งนะผมจะว่าไปไม่เคยไปเช็คดูใกล้ๆรูปภาพเลยนะว่ามีอะไรบ้างนะผม นี่ใครเนี่ย <laughs> ตัวจับอะไรอยู่วะเนี่ยตุ๊กตาเหรอหรือว่าไอติม <laughs> ใครวะเนี่ยภาพมันแปลกๆนะตอนดูใกล้ๆเนี่ย <laughs> แปลกๆแล้วก็คุณพ่อของอ่าบ้านนี้ที่กำลังซ่อมของนะผมที่เราเห็นไอเนี่ยไอตัวอุปกรณ์งานช่างนะผมโอ้ โอเค ได้เห็นใกล้ๆนะผมว่าระยะประชิดนะผมดูดีๆว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างมีหนังสือมังงะอ่าฮะนั่นก็หนังสือสมัยก่อนยุคเก่าๆก็ว่าไปนั่นเองนะครับผมนั่นผู้โรงเรียนเรานี่หว่า เฮ้ เนี่ยทันเดินโรงเรียนเราโอเค นี่โรงเรียนนี่เหรอ ไม่เคยเห็นนะ <laughs> มันเกี่ยวกับโรงเรียนแน่ๆอาจจะเป็นศิษย์เก่าคุณพ่อคุณแม่ศิษย์เก่าก็ว่าไปนะผมนั่นเองรองทงรองเท้าหลากหลายสไตล์ อ๋อโอเคเนี่ยมีของโรงเรียนแอร์ซ่อนอยู่ชัดเจนเลยนะผมแปลกดีโอเคแล้วก็ห้องครัวที่เรารู้แล้วนะกับหน้าคุณแม่ใกล้อ่าที่ถืออ๋อเป็นโน้ตเดี๋ยวนะ นี่ไงโน้ตอันเนี้ยจำได้นะผมโน้ตลักษณะนี้เลยลายดอกนี้คืออันที่เราเห็นในล็อกเกอร์ที่ฝากข้อความไว้อ๋อ แปลว่าคุณแม่น่าเป็นศิษย์เก่าให้ผมเดานะ <laughs> ใช่เหรอวะ ไม่รู้แล้วแหละโอเคมีหน้าโอกามิแล้วก็ห้องมืดแห่งความลับนะผมที่เป็นห้องของเนี่ยอยู่ใต้นี้ปะใต้เป๊ะๆปะดูสินี่ไงใต้โอเคจริงด้วยไหมยักษ์คือถือว่าใต้เลยครับผมอันนี้คือห้องที่มีหนังสือโอเคเพิ่งเห็นหนังสือกันนะนะหนังสือกะโหลกเกี่ยวกับเรื่อง Short History of Otaku เรื่องเอ่อประวัติศาสตร์สั้นๆเกี่ยวกับโอตาคุสิบสี่เล่มนั่นเองก็ว่าไปแล้วก็มี Daybreaker นะครับผมโอเค อืมมีอะไรอีกมากมายอ่านไม่ออกนะครับผมหนังสือก็คือทำมาหลายอย่างแหละนะผมเป็นซีรีส์ซีรีส์กันเลยแบบเรียงรายนะปกเข้ามาเนี่ยนี้นั่นเองนะครับผมโอเค เนี่ยมีอันนี้ด้วยคล้ายๆมิวกิใช่ไหมน่าใช่แล้วก็ตรงนี้โปสเตอร์กับ หลายอย่างนะผม fan art เยอะเลยอย่างเยอะ แล้วสังเกตว่ามีหนวดด้วยโอเคเนี่ยมีเคราด้วยโอ้ มองไกลไม่ก็เห็นนะมัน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 เล็กไง <laughs> มันละเอียดมันมันนิดหน่อยนะโอเคอืมแล้วก็น้องแมวน้องแมวหันเดี๋ยวนะหันคอหนีเราอ่ะน้องแมวโอเค <laughs> น่ารักกันดูสิน่ารักโมเดลน่ารักมากเลยอ่ะนี่คือใน มุมมองของแมวนะผมในในที่ขังแมวก็ถือว่าแคบอยู่นะผมอึดอัดแล้วเนี่ยแมวหันน่าจะหันมองเราปะใช่ไหมตำแหน่งนี้คือเราปะเดี๋ยวดูสิ อ่าใช่ใช่หันมองเราอ๋อตามเราแหละครับผมเราอยู่ข้างนอกฝั่งนี้ไงเราเห็นเราสัมผัสถึงเราได้ก็เลยหันมองเราฝั่งนี้อ๋อ โอเคก็คือบินดูได้ทั่วๆนั่นเองนะครับผม แล้วก็มีเอกสารอะไรเนี่ยอู้ข้อความด้วยว่ะจดหมายที่ถูกส่งมาจากเจ้าของใหม่ เพื่อ request ให้เอาสินค้าออกมาทั้งหมดเหรอ ฮะ ไม่ใช่ของเขาต่อไปแล้วไงก็ตามเขาต้องทำลายมันทิ้งนะของว่าคือเป็นโมเดล จอมเวทสาวมิยุกิสิบหกชิ้นโอ้ ได้บอกเสร็จรับตรงตำแหน่งที่ว่างเลยนะข้างใต้นี้เพื่อ confirm การจัดการโอเคแล้วจะไป pick up pick up เหรอแปลว่าไอ้โมเดลสิบหกอันคืนนี้ใช่ไหมผมว่าเขาจะทำลายไม่ก็เอาไปทิ้งนั่นเองนะโอ้โห อุ้ยจ้อไปโหทำไมมันดูยันอย่างวะเนี่ย <laughs> เพิ่งเห็นใกล้ๆดูสิโมเดลหน้าโคตรหลอนอ่ะเช็ดเด้ มันเวอร์ชันไหนวะเนี่ย นี่มันโมเดลเวอร์ชันไหนวะเนี่ยพระเจ้าคือโรงเรียนจำได้โมเดลที่โรงเรียนไม่ใช่โมเดลนี้นะเพิ่งเห็นใกล้ๆอ่ะหลอนทุกอันเลยอ่ะดูดิดูหน้าเลย พระเจ้า เนี่ยหน้าปกติอะหน้ามันนี่อันนี้จะไม่หลอนปะ เออหรือไม่หลอนปะเนี่ย มันหลอนเนาะคือผมรู้สึกมันมันมันหลอนแต่ความมืดไงมันเลยดูแบบเหมือนผีอะ เนาะใช่ไหมดูสิหน้าวันเดียวคนนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยแบบใกล้ๆแบบโอ้โหน่ากลัวจังใช่ไหมมันมันหลอนเพราะว่ามันมันทั้งสีหน้าด้วยแล้วก็ความมืดด้วยไงมันเลยดูหลอนนะผมดูใกล้แล้วมันโหน่ากลัวจริงจังคืออาจจะเพราะไอ้เนี่ยไอ้ตรง หน้าขีดไงมันแบบเหมือนทำให้แบบดูหลอนๆกว่าเดิมอะใช่ไหมจริงอาจจะไม่หลอนก็ได้เนาะ ไม่แน่ใจนะโอเคมันมันแปลกๆเพราะไปไม่เห็นหมอนมิยุกิ <laughs> นี่มันอะไรวะเนี่ย ให้ดูไม่ได้ครับผมก่อนไปก็ให้ดูทีนึงนะโอเคเนี่ยเป็นย่านบ้านเมืองนะผมที่กว้างใหญ่แล้วก็ เด่นอยู่อันเดียวตรงกลางใจกลางเลยนะน้องข้างใต้มีอะไรปะข้างใต้โอเคไม่มีอะไรนะโอเคก็ กลับแล้วไม่อยู่แล้วโอเคเรามาส่องดู cutscene อันนี้นะผมโอซากันจังนั่นเองนะผมในบ้านหลังนี้แล้วก็น้องแมวโอ้ดูสิน้องกำลังดมสงสัยว่านี่คือกันแน่แน่รีโมทนี่คืออะไรกันแน่หยอครับหรอคะ
Thanks.
น้องน่ารักมากอ่ะน้องน่ารักโอเคส่วนบ้านแล้วก็เป็นอย่างนี้นะผม
Overseas.
Take care of yourself?
ก็คือน่าจะเป็น ทางเข้าหน้าบ้านห้องรับแขกเนาะข้างนอกบ้านชั้นหนึ่งแหละผม
That must be hard.
I manage.
มาแล้วก็ชั้นสองข้างบนน่าจะเป็นห้องเรา แหละนะครับผมซึ่ง
I want to thank you again for rescuing my cat
อย่างที่เห็นแหละไม่มีอะไร ทั้งสิ้นว่างเปล่าแล้วก็จะมีประต
and saving me from that stalker. That was a horrible experience.
ู น่าจะประตูเนี่ยเป็นประตูห้องไปใต้ดินเนาะ ใช่ไหม
So glad it's all over.
ตามหลักการแล้วน่าจะเป็นอย่างนั้นนะผมถ้า เดาจาก pattern ตอนนี้นะของในเกมนั่นเองนะผมแล้วก็รูปพ่อ
The tea is ready. I'll be right back.
เนี่ย
Feel free to keep talking.
จับมือคุณแม่กับพ่อ
Imagine what it's like to become obsessed with someone after and be willing to harm a cat just to get what they want.
รักกันหวานชื่นนะผมแล้วก็นี่ ไงที่แบบการน้ำ ชาโอเคลายสวยงามแน่นอน
That's insane!
แล้วก็ตรงนี้อ่า เนี่ยที่ที่เสิร์ฟเลือกเลือกเสิร์ฟได้นะผม
He said he loved me, but
กดกดคิวนะโอเคเราจะวางยาวางยาเรานี้
I don't think it was love. It was just a sick, twisted obsession that he believed was love.
จะไป ใต้ดินกันดีกว่านะผมโอเค มันจังหายวางแผนนะโอเคเ
You.
Here's your tea.
นี่ยว่าอุ้ย
Thank you.
มือ <laughs> มีโมเดลโอเคโมเดลมือยื่นมาด้วยโอ้เจ๋ง
You...
โอเคง่วงแล้วอะแก แล้ว ก็
Why are you
ท่ายิ้มนี่คือแบบมุมกล้องนี่คือแบบ
smiling?
ยิ้มข้างหน้า <laughs> ไม่ยิ้มตรงหน้าโออาร์ด้วย แล้วก็ดับไปนั่นเองอ๋อ แล้วก็ไปเชื่อมกับไอ้
Huh?
เนี่ยตรงเก้าอี้ ใต้ดินโอเคก็คือ
What is this?
ห้องนี้ที่เราของจริงเนี่ย
Why am I tied to a chair?
ที่เราเห็นจับมัดคือข้างบนนั้นคือต รง
Why are you doing this?
ไหนวะข้างบนเดี๋ยว นะ
This isn't funny!
ถ้าข้างข้างบนนี้คือ
Let me go! Let me go right now!
มีบ้านปะ ไม่มีเหรอเอามืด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 โอเค เมื่อกี้ผมลองจะบินดูหาหาห้องข้างบนที่เป็น cutscene ตอนท้ายนะผมหาไม่เจอน่าจะไม่มีแหละเนาะ โอเค cutscene นี้ cutscene รุ่นพี่นั่งเฉยๆโอเคนี่ไงแม่มีการอ่ะโอ้โห นี่คืออุ้ยอุ้ยตำแหน่งโอ้ อ๋อตรงนี้คือตรงข้ามกันเลยเหรอ โอเคโอเคคือโมเดลมายืนรอนะผมเรียบร้อยแล้ว ในห้องตรงข้ามกันยืนสวยๆโบกมือสวยๆเลยกับอินฟอร์ตันที่ยืนรอจะถ่ายภาพเนี่ยกล้องของจริงว่ะ อ๋อโอเค
Um,
โอเคคือเป็น พื้นที่ในเมืองที่แบบย่อส่วนเหลือแค่นี้เองนะง่ายๆตรงข้ามกันเลย
my name is Amai Odayaka. We go to the same school.
อยู่ไม่ไกลมาก
I'm sorry if it's strange that I approached you so suddenly.
แยกลากกันอย่างนี้เลยนั่นเองโอ เคข้างใต้ก็มันจะไม่มีอะไรโอเคเป็นดินเฉยๆธรรมดา
<laughs>
ทั่วไปนั่นเองนะครับผม
When I see a sad face,
หัวรุ่นพี่ย้ายใหญ่ <laughs> คิดเองบอกว่าโอ้ยเอาหายไปแล้วโอเค
then let's get
พอพอคุยเสร็จแล้วมันไปอยู่ตรงนั้นแทนโอเคอ๋อคือเหมือนเหมือนดึงโมเดลตรงนี้มาแล้วก็ดึงไปนู่นส่วนเอาไม้ที่เดิม <laughs> เอาไม้ไปสับร่างนี้แทนโอเครุ่นพี่คืออุ้ย รุ่นพี่ตาแปลกๆนะ <laughs> รุ่นพี่ตาประหลาดมากดู happy เหลือเกินไม่ผมไม่เห็นตารุ่นพี่แล้วตามกันก็ได้นะผมเป็นไงก็ได้เลย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอโอเคผมนี่เป็นการ hack map ดูนะไอ้น้องว่ามีอะไรที่เราไม่เห็นในมุมกล้องทั่วไปบ้างแน่นะผมสำหรับ cutscene คร่าวๆแล้วก็ฉากนั้นต่างๆนั่นเองนะผมที่ผมบินดูคร่าวๆได้นะจริงๆมีพวกฉากไอ end ตอนท้ายที่ผมยังไม่ได้ลองนะพวกไอ end สมหวัง end ผิดหวังแต่พอดีว่ายังไม่ได้เล่นตรงนั้นที่เป็นใน demo ก็เลยยังไม่ไปบินดูนั่นเองนะผมไว้จัดการตรงนั้นเสร็จค่อยบินดูแล้วกันนะผมโอเคนะครับผมนี่ก็เป็น Simulator นั่นเองนะผม demo ก็จะมีโอกาสหน้าแล้วกันนะผมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย delete น่าจะได้เนาะโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะ delete ผมขอลองเปิดอีกทีนึงอ๋อมันอาจต้องโอเคต้องกดอีกทีนึงนะให้มันตัวละคร delete ไปก่อนนะโอเค ก็คือกด E อ่ะเดี๋ยว private เอ้าคุยโทรศัพท์ตอนนี้เหรอ delete นี่โอเคได้